ค่ำคืนตั้งแต่ 21 เมื่อคืนพลาดไปแล้ว คืนนี้วันนี้เรามานั่งคุยกันเรื่องศาสนา อย่างน้อยเราก็ได้ทำให้กลางคืนมีชีวิตชีวาด้วยกับการอะไรเติมเต็มเรื่องของศาสนา ถึงวันพรุ่งนี้จะเป็น 23 24 25 ถึง 29 ไม่มีบรรยายฉันก็จะอ่านกุรอาน ไม่มีบรรยายฉันจะนั่งฟังเรื่องของศาสนา ไม่มีบรรยายฉันจะนั่งอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คืออะไรนะ วันขี้คืนขี้ ปิดโทรทัศน์ไหม หรือบางคนบอกว่าอาจารย์ครับ ผมดูฟุตบอลด้วยแล้วนั่งซิกรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ได้ไหม ได้ทุกอย่างเลยจ้ะ จะทำอะไรก็ทำเถอะ แล้วมันมาถามเราว่าได้ไหม ถ้าเราบอกไม่ได้มันโกรธ แต่เวลาถ้าเราบอกได้มันบอกเห็นไหมอาจารย์เขาบอกได้ อะไรบางเรื่องไม่ต้องถามบ้างก็ได้นะ ตัดสินใจเอาเองว่ากับอัลลอฮ์ว่าไปเลยไม่ได้ไปทำใครเดือดร้อนใช่ไหมล่ะ บางคนบอกว่าก็กลางคืนน่ะฉันถ้านอนอ่านกุรอานน่ะมันจะหลับ แต่ถ้านั่งดูบอลมันไม่หลับ เอางี้มั้ย ทางออก เองดูครึ่งแรก แล้วเวลาช่วงพัก 15 นาทีน่ะ เองก็ไปละหมาดสุนัต แล้วเดี๋ยวมาใหม่ต่ออีกครึ่งหลัง 45 นาที แต่สำคัญคือถ้าบอลมันมาตอนตี 2 ตี 3น่ะ อย่าทิ้งละหมาดซุโบฮ์นะ อดหลับอดนอนได้เพื่อจะดูบอล แต่เวลาละหมาดซุโบฮ์อีก 5 นาทีมันบอกอะไร ไม่ไหว จะอาซานอยู่แล้วมันบอกอะไรนะ ไม่ไหว ก็ต้องชั่งตัวเองก่อนว่าเรากับอัลลอฮ์ให้น้ำหนักกันยังไงนะครับ